สวัสดีด้วยครับผมเจอกัน ช่วงนี้ก็ เว้นระยะแหน่จักหน่อยเด้อครับหมายถึงว่าบ่ได้ลงคลิปแบบต่อเนื่องพี่น้องบ่เพราะว่าบ่ค่อยว่างเด้อครับ
แต่ยาก
ค่าแต่ยากนั่นยากนี่อยู่แบบ แต่ละมื้อนี่ภารกิจค่อนข้างหลายเด้อพี่น้อง ข้าวโพดเฮาก็ เป็นดอกแล้วเด้อครับ ออกดอกออกฟักแล้วอีกน้อยอีกบ่กี่มื้อเด้อพี่น้องอีกประมาณสงกรานต์ครับก็ได้น่าจะได้เก็บผลผลิตขายแล้ว
โอ้ท่วมหัว
ข้าวโพดสูงแฮงพี่น้องดู ท่วมหัวลีบเลย เบิ่งธรรมชาติของพวกผึ้งเป็นอันนี้บ่แม่นตัวผึ้งครับเป็นเขาเรียกตัวหยังฮะ มีทั้งผึ้งมีทั้งแมงน้อยเนาะตามภาษาคนอีสานเขาเรียกครับ เขามาผสมเกสร ข้าวโพดกำลังงามอีกน้อยนี่ว่าสิหักไอ้ ข้าวโพดลูกข้าวโพดแม่พี่น้องที่มีซองฝักแอมันน่ะสิหักไปขายตลาดอยู่ครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆถ้ามีเวลาได้ครับ ต้นกล้าก็เพาะไว้หลายเด้อพี่น้องพี่ ในห่มเอาไว้ในห่มข้าวโพดครับผม เพราะว่าข้างนอกนี่บ่มีห่มแล้วต้นกล้วยก็ ให้ห่มบ่ปานใด เพาะไว้หลายเด้อครับช่วงนี้แบบเฮ็ดไว้ซื้อถาดมาประมาณ20ถาด30ถาดครับ ถาดเพาะ ไว้หลายเพื่อเพราะว่ามีคนเขาถามหาต้นกล้าหลายต้นพันธุ์หลายก็เลย เพาะไว้หลาย
เอาไปปลูกเจ้าของนำค่ะ
เสากิม
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเป็นหยังนี่เบิ่ง
งามครับออกดีครับ
แยะกันอยู่
หลายสายพันธุ์ครับนี่เป็น
<laughs> หวานหลายโพด คะน้าเคล
คะน้าเคียวนะครับพืชตัวใหม่หมายถึงว่าพืชตัวใหม่สำหรับสวนของเฮานะครับ
มันเป็นเหมือนคือสลัดเลยเนาะแต่เขาเอิ้น
ก็ตัวนี้ก็สิปลูกลงแปลงนำสิหากระถางมาใส่เนาะ
คะน้าเคล
กระถางมาใส่เป็นต้นเป็นต้นปลูก เขาว่าตัวนี้ค่อนข้างแพงเด้อครับ เป็นผักที่มีคุณประโยชน์หลาย
หลายที่สุด
เขาว่ามาเด้อครับตัวนี้เขาว่ามาก็ว่าตามเขา ก็น่าสิแม่นอยู่ดอกเพราะว่าเขาขายขีดหนึ่ง30-40 บาทขีดหนึ่งเด้อครับบ่แม่นกิโลหนึ่งเด้ คะน้าเคลมันสิมีสีม่วงกับสีนี่บ่ สีเขียวบ่
สีเขียว เพราะว่า อิหยังก็ราชินี
ราชินีผัก
ผัก
เขาวางสั่นละ
เพราะว่าคุณประโยชน์หลาย
รอบนี้ค่อนข้างเพาะไว้หลายเด้อครับทุกชนิดเลย เราสิ ปลูกหน้าร้อนเบิ่งคือเขาสิเป็นจั่งใด ตัวนี้ก็เป็นแรดิชพี่น้อง6 7ถาด
เพาะไว้ว่าสิเอาลงแป้งบ่ได้เอาลงสามพี่น้องเข้ามาขอซื้อจนเบิดค่ะ
ที่พอไว้งวดก่อน
เอ้ยได้ ขายให้เขา
เขาถือไปเบิดเลย บ่มีแต่ต้นพันธุ์สิขายเด้อครับ
เพิ่นมาขอซื้อ เพิ่นได้มาแล้วเนาะก็เลยโอ้ขายเพิ่นไปเฮาเพาะ
ต้นแรดิชจักหน่อยก็พอลงแปลงแล้ว
เอาใหม่ก็ได้ก็เลยว่า
แรดิชนี่มีอยู่7ถาด7ถาดก็ประมาณ 1,400 ต้นแต่ก็สิบ่ถึงนั่นครับตีไว้เลยประมาณ 1,200 เนาะ 1,200 1,300
งามเนาะ
งาม
จักหน่อยก็ได้ลงหลุม
จักหน่อยก็ลงแปลงเลยพี่น้อง รอบแรกคือปลูกแบบบ่มีความรู้นะครับปลูกแบบบ่มีความรู้ ก็ปลูกหาเบิ่ง
เอาไว้พอแก่
รอบสองนี่ว่าสิปลูกให้ดีกว่าเก่าก็เพื่อนๆ ที่อยู่ต่างประเทศเด้อครับที่คนไทยอยู่ต่างประเทศถ้ามีความรู้ก็แนะนำมาเด้อครับ ว่าปลูก ระยะเวลาส่ำใดสิเก็บ ผลผลิตได้
ได้ดีเฮาบ่ฮู้เวลาเขามาค่ะปลูกไว้จนหัวจน
เฮาบ่รู้เวลาเลยครับ
<laughs> หัวจนแก่เบิด
เพื่อนๆคนใดที่เคยปลูกก็บอกได้เด้อครับ
เพิ่นว่า พอเป็นหัวนี่ก็เก็บกินได้เลยอย่าให้มันแก่คันแก่มันสิหืนเนาะหืนอีหลี
เฮาก็บ่รู้เนาะเฮาก็อยากได้แต่หัวใหญ่ๆแดงๆจึ้งๆ ตัวนี้ก็มีเป็นตระกูลสลัดเด้อพี่น้องอันนี้อันไหนพันธุ์ใดเนี่ยนี่
อันอิหยังจำบ่ได้
งามแฮง
ส่วนมากสิเป็นคอร์ดหลาย
ตัวนี้เอาถุงพลาสติกห่อไว้เนาะแม่นบ่
แม่น
ส่วนมากลูกค้านี่ชอบตะคอดเด้อครับหมายถึงก็ชอบทุกชนิดแหละแต่ว่าคอดสิมาอันดับหนึ่ง สลัดคอด
ไปขายกับคอร์ดขายดี
ช่วงนี้ผักขายก็เหลือบ่หลายเด้อพี่น้องเหลือบ่หลายดอกแต่ก็พอได้ขายอยู่ บ่ได้ออกตลาดหลายมื้อแล้ว บ่ค่อยว่าง อาชีพเฮ็ดสวนนี่หาเวลาว่างยากอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเราปลูกสลัดนี่เราต้องให้น้ำแบบ2เวลา3เวลาจั่งซี้นะ ถัง1,000 ลิตรก็ซื้อมาแหละพี่น้องแต่ว่าบ่ทันมีเวลาเฮ็ด
สิใส่น้ำเนาะ
เพราะว่าเราต้องไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดขาอีก เฮ็ดขาก็ต้องจ้างเขาเฮ็ดครับเพราะว่าเฮ็ดเองบ่เป็น เชื่อมเหล็กบ่เป็น ตัดเป็นอยู่เหล็กแต่เชื่อมบ่เป็นครับ บ่เคยเชื่อม
ไปเบิ่งผักในโฮมกล้วย พาพี่พาน้องเบิ่งผักในโฮมกล้วย
เบิ่งผักทั้งผีทั้งนี้ก็พ่อขายตัวนี้เป็น
อันในโฮมกล้วยมันงามงาม
อันนี้หยังก่อ แดงๆนี่แหม ผมก็จำชื่อบ่ค่อยได้เด้อครับ กรอบดีอยู่ ตัวนี้ลงใหม่ตอนนี้ถอนขายไปแล้วก็ลงใหม่เลยครับ นี่ พอได้เก็บขายอยู่ดอกพี่น้อง ตัวนี้คลอด สลัดคอสตัวนี้ครับคือขายดีเป็นลำดับต้นๆเลย ตัวนี้ขึ้นฉ่ายพี่น้อง ปลูกในโฮมรู้สึกว่าสิขึ้นดีก็อยู่กลางแจ้งเด้อครับ รดน้ำบางทีก็ รด 2-3 เวลาครับผมรดน้ำ ว่าอากาศมันร้อนจัด ข้าวโพดต้นสูงแฮงเด้อพี่น้อง ยามเช้าๆสิแมลงเต็มเลยครับมาผสมเกสร มาหาดูดกินน้ำหวาน ตัวนี้เฮา เอาไว้เฮ็ดจั่งใดนี่ คือไว้ซื่อ ตัวนี้สิบ่เป็นหัวปานใดครับเพราะว่าพื้นที่เขาแคบ
ลอง
ลองเบิ่งซื่อๆพี่น้องลองเบิ่งแล้วก็รู้แล้วว่าเป็นแบบใด ไปซื้อถาดมาพี่น้อง ไปซื้อนำตลาดเนาะ บางบ่อนก็ขาย25 บาท บางบ่อนก็ขาย22 บาทแต่ไปเจอบ่อนหนึ่งครับ12 บาท
ขายส่งเด้อ
ร้านขายส่ง รู้บ่อนซื้อแล้วครับทีนี้
ขึ้นฉ่ายที่ปลูกมื้อนั้น
ขึ้นฉ่ายในโฮมพี่น้องงาม
อยู่ในฮ่มงาม
ถ้าอยู่ในโฮมนี่งามเลยครับเนี่ย
ขึ้นฉ่าย
กำลังขึ้นงามๆเลย
ขึ้นฉ่ายบ่สู้แดดเนาะสู้แดดบ่ได้ดอก
เขาสิบ่สู้แดดปานใดครับพวกนี้ ต้นกล้านี่เฮ็ดหลายแฮงเด้อครับรอบนี้
ไว้ปลูกเจ้าของมัน
ปลูกนำไปขายนำถ้ามีคนซื้อก็ขายครับ นี่วิธีการเฮ็ดก็ง่ายๆเด้อครับที่คลิปก่อนๆพู้นที่เคย ลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง เฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดบ่ยากดอก แต่ว่าเราเพาะแต่ต้นกล้าให้มันขึ้นให้มันได้แค่นั้นแหละ การเพาะต้นกล้าก็บ่ยากครับก็มีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ ย้อนเข้าไปเบิ่งได้เด้อครับผู้ใดสงสัย ขั้นตอนใด ก็คอมเมนต์ถามได้ครับ แต่ละ นั่นนี่บ่น้อยเด้อครับนี่
หลาย
หลายต้นเป็น
200 300ต้นเพิ่นว่า
หลายร้อยต้นครับ 200-300 พุ่นแหละ
เอาแน่
ตอนแรก ไว้เก็บขายตลาดนัดพอดีเพิ่นมาซื้อนะครับ
นี่ดอกมัน เอาดอก ดอกมันสวย
กวางตุ้งนี่ต้นงามเนาะ
อืม
อวบ
ต้นอวบงาม
นี่ต้นใหญ่
พันมัน
มักตัวใดเลือกกันเลยเด้อครับ
พัน
อวบดอกดอก
เป็นพันธุ์ของเขา
โอ
อืม
เป็นพันธุ์นี่ครับ
้
นี่
พูนพันธุ์ที่เห็นบ่สองสามต้นตอนนั้นเป็นต้นขาวต้นขาวยาว ต้นพุ่นสียาว
ต้นหอมถอนได้ป่ะนี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
เอาต้นหอมจะ20 บาท
ตั้งโอไหม
ต้องโอ้เต็มเลย มันมะนาวต้องโอ้มะนาว ล้างไว้เลย ไปแช่น้ำไว้ไหมเน่าหมดเลย
ทำไมพี่ดอนไม่ใส่ตู้เย็นเลยเอาล้างแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นเลย
ตู้เย็นมันเป็นอย่างวะพอเอาผักใส่ เน่า
ต้องใส่ถุงไว้ไหม
ใส่มัดอย่างดี
ต้องใส่ถุงมัดปากไว้นี่ต้นนี้อ้วนๆ
แต่ตู้เย็นบ่ค่อยดี เอออ้วนๆดอกๆเลยเนาะ
อ้วน
นี่ดอก
บนลงทัวร์บอก
ปลูกยากแน่
ถั่วปลูกยาก
ทัวแตงทัวแตงผูยางเนาะ
ถั่วกับแตงยาก
อืม
ศัตรูมันหลายครับ
ตัวก็
พวกนี้เขาต้องใส่ยาฆ่าแมลงไง
จ้าจ้า
เขาก็เลยบ่อยากปลูก
อันนี้มันพืชระยะสั้นได้เนาะ
เออ
อืม ตัวนี่คันสิเป็นอันฟักคันสิเป็นอันนี้มัน
พวกนี้เขาป้องกันได้
ใช้เวลามัน
จ้าแล้วก็แมงลงใบยิกใบหยัง
มันเสียหายมันเป็นเพลี้ยเป็นหยังลงนะ
พี่ดอนเอากี่บาท
40
พวกนี้ก็แค่แมลงรบกวนธรรมดาเขาก็
มันกรอบดีเท่าวะ
กรอบน้ำมันถึงมันก็เลยกรอบ
ช่วงนี้แดดนะเอ้ย
แดดแห้งแห้ง
เขา ใช้น้ำ ตามเวลาเลยไหมเนี่ย
เช้าเที่ยงเย็น
สลัดนี่ต้อง สามเวลา
ต้นหอมน้ำจ่าย20
ฮะ เอาซอสเอาแดงด้วยเด้ออย่างละ20อ่ะที่เราศึกษามาเนาะ ศึกษาแล้วเนาะ
เบิ่งในอันนั้น
ไม่อยู่
อยู่ในยู
อยู่
อาจารย์กูสอนเรา
ช่วยได้บ่
พูดยังกับตัวเองไปตลาดนัด
เอาไปตลาดนัดแล้วมันบ่ทัน
เป็นเสื้อหวานมาตองจะไม่ได้ส่ง
นี่จะเอาอย่างที่ไหน
คนนี้ดีนะได้ห่มกล้วยมาอยู่เนาะ
นี่อันนี้ก็กรอบเลย ขอดคือกันขอดใบ
นี่ก็ได้ร่ม
ขอดใบอีหยัง
ถ้าบ่ได้ร่มนี่ก็บ่นั่นเลย
ว่าไปยักษ์
เออขอดใบยัก ซื้อตาซื้อ
แต่ว่าถ้าซื้อไปไว้ที่บ้านเขา กินบางครั้งเขาก็กินเล่นๆ อาทิตย์หนึ่งมัน80 บาทเลยนะ บางอาทิตย์
กินลิ้นบ่
แบบเอาไว้เหรอเขาบ่พอกิน เขากินเล่นเขาจะเพื่อสุขภาพไง
อืมแม่นอยู่
ส่วนมากเขากินตลอด
ลืมของเจ้าของเลย
ฝรั่งบักสีดานี่ก็ลูกหลายๆเด้อพี่น้องบ่มีเวลามาห่อ ซื้อถุงมาห่อแล้วนะบ่ว่างมาห่อจักเทื่อ หน่วยดกครับ หน่วยก็มี ไก่พอกินแล้วเด้อครับ หน่วยสิบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเป็นหน้าแล้งถ้าหน้าฝนนี่หน่วยเขาสิใหญ่ ตัวนี้เป็น เขียวเสวยเด้อครับ เป็นดอกหลายๆแต่ติดหน่วยบ่เท่าใด แต่ก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง นะครับพอได้กินอยู่มีหลายสิบลูกอยู่ ต้นนี้ที่ดกแห้งพี่น้อง ต้นนี้เป็น น้ำดอกไม้สีทองครับดกคักอีหลีเลย หน่วยนี้เป็นพวงเลยครับ พี่น้อง พวงนี้มันจักลูกนี่4 5 6 7 8 9 10 10ลูก พวงเดียวนี่10ลูกครับผมดกคักดกเนี่ย ถ้าหน่วยใหญ่ๆนี่ง่าสิบ่หักบ่ ต้องหาไม้มาค้ำไว้ครับเดี๋ยวสิหาไม้มาค้ำไว้เบิ่งพวงนี้กัน หน่วยเป็นพวงเป็นสายเลย น้ำดอกไม้สีทอง แต่ถ้าเอาไว้แรงสีลูกเขาก็สิบ่ใหญ่เด้อครับ ก็สิบ่ใหญ่ปานใด มันก็เอาไว้แบบนี้แหละครับแล้วแต่เขาได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับบ่ได้เน้นเรื่องความสวยงามครับ หมู่หนึ่งกำลังออกดอกก็มีพี่น้อง กำลังจอดอกก็มี ก็แปลกใจกันว่าเขายังเป็นดอกอยู่บ่เศร้าจากเถื่อ สะเดาผมตัดต้นเขาออก พงขึ้นมาไหมโอ้สำนีกำลังพ่อเก็บกินกระลาบเลยครับนี่ ยอดสะเดานี่ ลาบเป็ด สุดยอดเลยครับ ตัวนี้เป็น แก้วขมิ้นนะครับหน่วยดกแห้งพี่น้อง ออกดอก3รุ่น4รุ่นแล้ว ออกติดต่อกันเลยหน่วยเขาดกคักอีหลี นี่เป็นรุ่นแรกนะครับหน่วยรุ่นแรก ตัวนี้รุ่นแรกที่ออกดอกครั้งแรกครับเก็บกินไปเบิดแล้วเหลืออยู่ 3-4 หน่วยแหละที่แบบกินได้นะ นี่หน่วยงามเลย เนื้อข้างในเป็นสีเหลืองนะครับ แต่บกม่วงช่วงนี้ก็ออกลายเลยเห็นรถเขามาขายอยู่6 โล 100ครับบกม่วงตัวนี้ หลายแห้ง ตกคักตกเนี่ยพี่น้องทั้งออกดอกอยู่ก็มีทั้งหน่วยอ่อนก็มีหน่วยจออยู่ก็มี จะเป็นหน่วยคักแต่บุญนี่ พี่น้อง ทางใน มีแต่หน่วยเลยครับผม เฮ็ดตัวนี้คือสิบ่แล้วง่ายเด้อพี่น้องนี่เพราะว่า สิลงให้เบิดมื้อนี้เลยบ่
บ่ มื้อละสองสามถาดเช้า
ถาดหนึ่งก็200หลุมเด้อครับ
200หลุม
มื้อนี้ก็คงสิบ่ได้ไปขายดอกเนาะผักเนาะมื้ออื่นพุ่นเนาะ
เบิ่งก่อน
มื้อเช้าลูกค้าก็มาซื้อไปแล้ว เดี๋ยวก็สิลา
ก็มาซื้อนำสวนเรื่อยๆพี่น้อง
มาเรื่อยๆเลยครับมาซื้อน้ำสวน
ต้นหอมผักชีเขาเริ่มปลูกบ่ได้แล้วมันร้อนเนาะ เพิ่นก็เลยมาซื้อ
เฮายังดีเลยเฮาปลูกได้อยู่ เดี๋ยวก็ลาพี่ลาน้องกันเด้อครับผม
มาอัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
อัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่งครับ อาชีพปลูกผักก็เป็นนี่แหละพี่น้องนาเลียนาดำ นาดำคำเครียดครับผม
บ่เครียดดอกค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับ
ม่วนตัวอยู่นำสวน
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและชมด้วยครับผมขอบคุณที่ เพื่อนๆบางคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่าบ่กดข้ามโฆษณาให้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมก็ตัวนั้นก็เป็นรายได้ของ คนเฮ็ดคลิปล่ะพี่น้อง พอได้มาจุนเจือครอบครัว <laughs> รายได้เล็กๆน้อยๆเด้อครับ กับปะปนกับการขายผักขายหยังไป ก็ขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย